ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง migamoon เมื่อนานมาแล้วในญี่ปุ่น มีนักรบผู้กล้าหาญที่รู้จักกันในนามทวระโทดะ หรือนักรบข้าวหนึ่งถุง ชื่อจริงของเขาคือฟูจิวาระ ฮิเดซาโตะ และที่มาของการเปลี่ยนชื่อของเขาก็เป็นเรื่องน่าสนใจมาก เนื่องจากเขามีลักษณะนิสัยแบบนักรบ และไม่สามารถทนอยู่นิ่งได้ วันหนึ่งจึงออกเดินทางไปค้นหาการผจญภัย ติดดาบสองด้ามไว้ที่เอว ถือคันธนูที่ยาวกว่าความสูงของเขา เหวี่ยงกระบอกบรรจุลูกธนูไว้บนหลัง และออกเดินทาง เขาไปได้ไม่ไกล เมื่อไปถึงสะพานเชตาโนะคาราชิ ซึ่งทอดผ่านปลายด้านหนึ่งของทะเลสาบบิวะ อันงดงาม ทันทีที่ก้าวเท้าลงบนสะพาน เขาก็มองเห็นพญามังกรตัวใหญ่นอนขวางทางอยู่ ตัวมันใหญ่มากจนดูเหมือนลำต้นต้นสนขนาดใหญ่ และกินพื้นที่ความกว้างทั้งหมดของสะพาน กรงเล็บขนาดใหญ่ของมันพาดอยู่บนราวจับด้านหนึ่งของสะพาน ขณะที่หางทอดอยู่บนราวจับอีกด้านหนึ่ง ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้กำลังหลับอยู่ และเมื่อมันหายใจ ไฟและควันก็ออกมาจากรูจมูก ตอนแรก ฮิเดะซาโตะรู้สึกตื่นตระหนกเมื่อเห็นสัตว์ประหลาดเลื้อยคลานน่ากลัวตัวนี้นอนขวางทางเขา เพราะถ้าเขาไม่หันหลังกลับ เขาก็ต้องเดินเหยียบร่างของมันไป แต่เขาเป็นคนกล้าหาญ เมื่อขจัดความกลัวออกไปได้ เขาก็ก้าวเข้าไปข้างหน้าอย่างไม่หวาดหวั่น เขาเหยียบบนร่างของมังกร และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างร่างที่คดงอของมัน เขาเดินหน้าต่อไปโดยไม่หันหลังกลับมามองแม้แต่ครั้งเดียว เขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเมื่อได้ยินเสียงเรียกจากทางด้านหลัง พอหันหลังกลับมามองก็รู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่าสัตว์ประหลาดมังกรนั้นได้หายไปแล้ว แต่มีชายแปลกประหลาดยืนอยู่แทน ซึ่งเขากำลังโค้งคำนับอย่างเป็นพิธีการจนถึงพื้น ผมสีแดงยาวปลกไหล่และมีมงกุฎรูปหัวมังกรสวมอยู่ด้านบน ชุดสีเขียวน้ำทะเลของเขาประดับเป็นลวดลายด้วยเปลือกหอย ฮิเดซาโตะรู้ทันทีว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่ เขารู้สึกสงสัยในเหตุการณ์ประหลาดนี้ มังกรหายไปไหนในช่วงเวลาสั้นๆอย่างนี้ หรือว่ามันได้กลายร่างเป็นผู้ชายคนนี้ ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ในขณะที่เขาคิด เขาก็เดินไปยังชายที่อยู่บนสะพานและพูดกับเขา ท่านคือคนที่เรียกข้าใช่หรือไม่ ใช่ ข้าเป็นคนเรียกท่านเอง ชายคนนั้นตอบ ข้ามีเรื่องสำคัญจะขอร้องท่าน ท่านคิดว่าท่านจะสามารถช่วยข้าได้หรือไม่ ถ้าข้าสามารถทำได้ ข้าก็จะช่วย ฮิเดะซาโตะตอบ แต่ก่อนอื่น ท่านต้องบอกข้าก่อนว่าท่านเป็นใคร ข้าคือราชามังกรแห่งทะเลสาบนี้ และบ้านของข้าก็อยู่ในน่านน้ำใต้สะพานนี้ ท่านต้องการให้ข้าช่วยเรื่องอะไรล่ะ ฮิเดะซาโตะพูด ข้าต้องการให้ท่านฆ่าตะขาบผู้เป็นศัตรู มันอาศัยอยู่บนภูเขาซึ่งไกลออกไป ราชามังกรชี้ไปยังยอดบนภูเขาฝั่งตรงข้ามกับทะเลสาบ ข้าอาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายปี และข้าก็มีครอบครัวใหญ่ที่ประกอบไปด้วยลูกและหลานของข้า พวกเรามีชีวิตอยู่อย่างหวาดกลัวเป็นเวลานาน เพราะปีศาจตะขาบหาบ้านเราเจอ และคืนแล้วคืนเล่า มันก็เข้ามาลักพาตัวคนในครอบครัวของข้าไปทีละคน ข้าไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ไม่เพียงแต่ข้าจะสูญเสียลูกหลานไปทั้งหมด แต่ตัวข้าเองก็จะตกเป็นเหยื่อของปีศาจนั้นด้วย ฉะนั้นข้าจึงเป็นทุกข์มาก และในที่สุดข้าก็ตั้งใจที่จะขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ โดยความตั้งใจนี้ข้าได้รอคอยมาเป็นเวลาหลายปี ในร่างของพญามังกรน่ากลัวที่ท่านได้เห็น โดยหวังว่าจะมีผู้กล้าที่จะแข็งแกร่งสักคนผ่านมา แต่ทุกคนที่ผ่านมาทางนี้ ทันทีที่พวกเขาเห็นข้าก็ตกใจกลัวและวิ่งหนีอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านคือคนแรกที่ข้าได้พบ สามารถมองข้าได้โดยไม่กลัว ดังนั้นข้าจึงรู้ทันทีว่าท่านคือคนที่กล้าหาญมาก ข้าขอให้ท่านเห็นใจข้า ท่านจะช่วยเหลือข้าแล้วไปฆ่าตะขาบผู้เป็นศัตรูได้หรือไม่ เมื่อได้ยินเรื่องของเขา ฮิดาสโตะก็รู้สึกสงสารราชามังกรมาก และสัญญากับเขาทันทีว่าจะช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ นักรบผู้นี้ถามเขาว่า ตะขาบอาศัยอยู่ที่ไหน เขาจะได้โจมตีสัตว์ร้ายตัวนี้ทันที ราชามังกรตอบว่า บ้านของมันอยู่บนภูเขามิคามิ แต่ในเมื่อมันมายังวังใต้ทะเลสาบในเวลาเดียวกันทุกคืน มันจึงเป็นการดีกว่าที่จะรอให้ถึงตอนนั้น ฮิเดซาโตะถูกพาไปยังวังของราชามังกรใต้สะพาน น่าแปลกที่เมื่อเขาตามเจ้าบ้านลงไปด้านล่าง น้ำก็แยกออกให้พวกเขาเดินผ่าน และเสื้อผ้าของเขาก็ไม่เปียกชื้นแม้แต่น้อย ฮิเดซาโตะไม่เคยเห็นอะไรที่สวยงามอย่างวังที่ถูกสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวใต้ทะเลสาบแบบนี้มาก่อน เขาเคยได้ยินบ่อยครั้งเกี่ยวกับวังของราชาแห่งท้องทะเลที่ก้นทะเล ที่ผู้รับใช้และผู้ติดตามทั้งหมดเป็นปลาน้ำเค็ม แต่นี่คือวังอันงดงามใจกลางทะเลสาบบิวะ มีปลาทอง ปลาคาร์ฟสีแดง และปลาเท้าสีเงิน อันสวยงามรอคอยราชามังกรและแขกของเขาอยู่ ฮิเดซาโตะตื่นตาตื่นใจกับอาหารสำหรับการเฉลิมฉลองที่วางอยู่ตรงหน้าเขา จานชามทำจากใบบัวและดอกบัวที่ตกผลึกเป็นคริสตัล และตะเกียบทำจากไม้มะเกลือที่หายากที่สุด ทันทีที่พวกเขานั่งลง ประตูบานเลื่อนก็เปิดออก ปลาทองนักเต้นรำที่น่ารัก10ตัวออกมา และปลาคาร์ฟสีแดง10ตัวเป็นนักดนตรี ก็ตามมาพร้อมกับโกโตะและซามิเซน ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน เสียงดนตรีและการร่ายรำอันงดงามก็กระจัดความคิดทั้งหมดเกี่ยวกับตะขาบไป แต่ขณะที่ราชามังกรกำลังจะเติมไวน์แก้วใหม่ให้นักรบ ทันใดนั้นพระราชวังก็สั่นไปด้วยเสียงดัง ราวกับว่ากองทัพอันยิ่งใหญ่เริ่มเดินเท้าเข้ามาอยู่ไม่ไกล ฮิเดซาโตะกับเจ้าบ้านลุกขึ้นยืนและรีบไปที่ระเบียง นักรบมองเห็นลูกบอลเพลิงขนาดใหญ่2ลูกบนภูเขาฝั่งตรงข้ามใกล้เข้ามา ราชามังกรยืนข้างนักรบ พร้อมกับตัวสั่นไปด้วยความกลัว ตะขาบ ตะขาบ ลูกไฟทั้งสองเป็นตาของมัน มันกำลังมาล่าเหยื่อ ต้องฆ่ามันตอนนี้เลย ฮิเดซาโตะมองไปตรงจุดที่เจ้าบ้านของเขาชี้ และในแสงสลัวของแสงดาวยามค่ำ ข้างหลังลูกไฟสองลูก เขามองเห็นลำตัวยาวของตะขาบคดเคี้ยวอยู่รอบภูเขา แสงไฟในเท้านับร้อยของมันส่องประกายราวกับตะเกียงจำนวนมากที่อยู่ไกลออกไปกำลังเคลื่อนที่ช้าๆเข้าหาฝั่ง ฮิเดซาโตะไม่ได้แสดงความกลัวออกมาแม้แต่น้อย เขาพยายามทำให้ราชามังกรสงบนิ่งลง จงอย่ากลัว ข้าจะฆ่าตะขาบได้แน่ เอาคันธนูและลูกธนูมาให้ข้า ราชามังกรทำตามที่เขาสั่ง นักรบสังเกตเห็นว่าเขามีลูกธนูเพียง3ดอกในกระบอกใส่ลูกธนู เขาหยิบคันธนูขึ้นมา วางลูกธนูให้ตรงกับรอยบาก เล็งอย่างถี่ถ้วน และปล่อยมันออกไป ลูกธนูพุ่งตรงไปยังกลางศีรษะของตะขาบ แต่แทนที่จะเจาะเข้าไป มันกลับเด้งออกมาอย่างไม่เป็นอันตราย และตกลงบนพื้น ฮิเดซาโตะหยิบลูกธนูอีกดอกอย่างไม่หวาดหวั่น วางให้ตรงกับรอยบากบนคันธนู และปล่อยมันออกไป ลูกธนูพุ่งตรงเป้าอีกครั้ง กระแทกเข้ากลางศีรษะของตะขาบ กระเด้งออกมาและตกลงพื้น ตะขาบไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยอาวุธ เมื่อราชามังกรเห็นแม้ว่ากระทั่งลูกธนูของนักรบผู้กล้าคนนี้ก็ไม่สามารถฆ่าตะขาบได้ เขาก็สิ้นหวังและเริ่มตัวสั่นด้วยความกลัว นักรบเห็นว่าตอนนี้เขามีลูกธนูอยู่ในกระบอกเพียงดอกเดียว ถ้าคราวนี้ล้มเหลว เขาก็จะไม่สามารถฆ่าตะขาบได้ เขามองข้ามผืนน้ำ สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ตัวนี้ได้ม้วนร่างอันน่าสยดสยองรอบภูเขา7รอบ และอีกไม่นานมันก็จะลงมาที่ทะเลสาบ ลูกไฟที่เป็นดวงตาของมันส่องสว่างใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และแสงไฟจากเท้านับร้อยก็เริ่มสะท้อนแสงในน้ำนิ่งของทะเลสาบ ทันใดนั้น นักรบก็นึกได้ว่า เขาเคยได้ยินมาว่าน้ำลายมนุษย์เป็นอันตรายต่อตะขาบ แต่นี่ไม่ใช่ตะขาบธรรมดา มันเป็นตะขาบตัวใหญ่มากที่แม้เพียงแค่คิดถึงก็ทำให้เรากลัวจนตัวสั่น ฮิเดซาโตะตัดสินใจมุ่งมั่นที่จะใช้โอกาสสุดท้ายนี้ เขาเอาลูกธนูดอกสุดท้ายของเขาออกมา อมปลายของมันไว้ในปาก แล้ววางมันให้ตรงกับรอยบากของคันธนู เล็งเป้าอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง และปล่อยมันออกไป ครั้งนี้ ลูกธนูพุ่งไปโดนตะขาบกลางศีรษะอีกครั้ง แต่แทนที่จะกระดอนออกมาอย่างไม่เป็นอันตรายเหมือนก่อน มันกลับแทงเข้าไปในสมองของสัตว์ประหลาดตัวนั้น หลังจากชักกระตุกไปทั้งตัว ร่างอันคดเคี้ยวก็หยุดนิ่ง แสงไฟของดวงตาอันใหญ่โต และเท้าร้อยเท้าก็มอดลง กลายเป็นแสงหมองๆของพระอาทิตย์ตกในวันที่มีพายุ และจากนั้นก็กลายเป็นความมืด ตอนนี้ความมืดอันยิ่งใหญ่แผ่ขยายไปทั่วฟ้า พร้อมกับเสียงฟ้าร้องและสายฟ้าแลบ สายลมแผดเสียงร้องด้วยความโกรธ และดูเหมือนว่าโลกใบนี้กำลังจะถึงจุดจบ ราชามังกร ลูกหลานของเขา และผู้ติดตาม ต่างหมอบอยู่ในส่วนต่างๆของพระราชวังด้วยความกลัว เพราะวังนั้นสั่นสะท้านไปจนถึงรากฐานของมัน ในที่สุด ค่ำคืนอันแสนน่ากลัวก็จบลง เช้าวันใหม่เริ่มขึ้นอย่างงดงามและสดใส ตะขาบหายไปจากภูเขาแล้ว ฮิเดซาโตะเรียกราชามังกรออกมาหาเขาที่ระเบียง เพราะตะขาบตายไปแล้ว ไม่มีอะไรให้เขาต้องกลัวอีกต่อไป ทุกคนที่อาศัยในพระราชวังต่างพากันออกมาด้วยความปิติยินดี และฮิเดซาโตะก็ชี้ไปที่ทะเลสาบ ศพของตะขาบลอยบนน้ำ เป็นสีแดงด้วยเลือดของมัน ความรู้สึกขอบคุณของราชามังกรท่วมท้นไร้ขอบเขต ทุกคนในครอบครัวออกมาโค้งคำนับต่อหน้านักรบ พร้อมเรียกเขาว่าผู้ปกปักรักษาและนักรบที่กล้าหาญที่สุดในญี่ปุ่น อาหารสำหรับเฉลิมฉลองได้ถูกจัดเตรียมขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้หรูหรากว่าครั้งแรก ปลาทุกชนิดถูกจัดเตรียมในทุกวิถีทางที่สามารถทำได้ ทั้งแบบดิบ ตุ๋น ต้ม และย่าง เสิร์ฟบนถาดปะการังและจานคริสตัล ไวน์ก็เป็นไวน์ที่ดีที่สุดที่ฮิเดซาโตะเคยได้ลิ้มรสมาในชีวิต และเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับทุกสิ่ง ดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงสดใส ทะเลสาบเปล่งประกายราวกับเพชร และพระราชวังในเวลากลางวันก็สวยกว่าในเวลากลางคืนเป็นพันเท่า เจ้าบ้านพยายามเกลี้ยกล่อมให้นักรบอยู่ต่ออีก 2-3 วัน แต่ฮิเดซาโตะยืนยันจะกลับบ้าน เขาบอกว่าตอนนี้ตนทำสิ่งที่ต้องทำได้สำเร็จลุล่วงแล้ว และเขาต้องกลับไป ราชามังกรและครอบครัวเสียใจมากที่ฮิเดซาโตะต้องจากไปเร็วอย่างนี้ แต่ในเมื่อเขาต้องไป พวกเขาก็ขอร้องให้ชายนักรบรับของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อแสดงความขอบคุณต่อเขาที่ได้กำจัดตะขาบศัตรูตัวฉกาจของพวกเขาไปตลอดกาล ขณะที่นักรบยืนอยู่บนลานหน้าพระราชวังพร้อมออกเดินทาง ขบวนปลาก็กลายร่างเป็นกลุ่มผู้ติดตามที่สวมเสื้อคลุมประกอบพิธีและสวมมงกุฎมังกรบนศีรษะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นคนรับใช้ของราชามังกร ของขวัญที่พวกเขาถือมีดังต่อไปนี้ 1. ระฆังทองสำริดขนาดใหญ่1ใบ 2. ข้าวสาร1ถุง 3. ผ้าไหม1ม้วน 4. หม้อปรุงอาหาร1ใบ 5. ระฆัง1ใบ ฮิเดซาโตะไม่ต้องการรับของขวัญเหล่านั้น แต่เมื่อราชามังกรยืนกราน เขาจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ ราชามังกรออกไปส่งนักรบถึงสะพาน จากนั้นก็บอกลาเขาพร้อมกับโค้งคำนับหลายครั้ง และกล่าวคำอวยพรมากมาย ก่อนปล่อยให้ขบวนคนรับใช้พร้อมกับของขวัญติดตามฮิเดซาโตะไปถึงบ้านของเขา ครอบครัวและคนรับใช้ของฮิเดซาโตะเป็นกังวลมาก เมื่อพบว่าคืนก่อนเขาไม่ได้กลับบ้าน แต่ในที่สุดพวกเขาก็สรุปว่าชายนักรบคงจะติดพายุที่รุนแรงและไปหาที่พักที่อื่นเป็นแน่ เมื่อคนรับใช้ที่คอยเฝ้าดูการกลับมามองเห็นเขา พวกเขาก็ร้องบอกทุกคนว่า เขาใกล้เข้ามาแล้ว ทุกคนในบ้านจึงออกมาต้อนรับ โดยสงสัยว่าขบวนผู้ติดตามที่ถือของขวัญและธงตามมานั้นหมายความว่าอย่างไร ทันทีที่ผู้ติดตามของราชามังกรวางของขวัญลง พวกเขาก็หายไป และฮิเดซาโตะก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง ของขวัญขอบคุณที่เขาได้จากราชามังกรนั้นล้วนมีพลังวิเศษทั้งสิ้น มีแค่ระฆังเท่านั้นที่เป็นระฆังธรรมดา และในเมื่อฮิเดซาโตะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มัน เขาจึงมอบให้กับวัดใกล้ๆ ซึ่งมันถูกแขวนไว้เพื่อส่งเสียงบอกเวลาให้แก่บริเวณใกล้เคียง แต่ข้าวหนึ่งถุงนั้น แม้ทุกวันจะถูกตักออกมาเพื่อเป็นอาหารแก่นักรบและครอบครัว แต่มันก็ไม่เคยลดลง ข้าวที่อยู่ในถุงไม่มีวันหมด ม้วนผ้าไหมก็เช่นกัน มันไม่เคยสั้นลง แม้จะถูกตัดออกสำหรับทำเสื้อผ้าชุดใหม่ให้แก่นักรบ เพื่อไปยังพระราชฐานในวันขึ้นปีใหม่หลายต่อหลายครั้งก็ตาม หม้อปรุงอาหารก็มีพลังวิเศษเช่นกัน ไม่ว่าจะใส่อะไรลงไป มันก็ทำอาหารได้อร่อยทุกอย่าง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิง เป็นหม้อปรุงอาหารที่ช่วยให้ประหยัดได้มากอย่างแท้จริง เรื่องราวความโชคดีของฮิเดซาโตะแพร่กระจายออกไปทั่ว และในเมื่อเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อข้าว ผ้าไหม หรือเชื้อเพลิงแล้ว เขาก็มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น และจากนั้นจึงเป็นผู้ที่รู้จักกันในนามนักรบข้าวหนึ่งถุง